ช่วงนี้ก็คงจะอยู่ในช่วงของการ ร่วมรับประทานอาหาร
ตลอดมาถึงวันนี้เราก็ได้ สร้างกุฏิ สงฆ์นะเพื่อเพื่อเป็น ถวายไว้เป็นบวรในบวรพุทธศาสนาไปไปแล้วอยู่หลายวันหลายคืนก็ข้ามทั้งเพศมีการมีงาน
สำหรับในตอนนี้ทางคณะศรัทธาพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ก็คงจะร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพ
ก็ได้ ไปอยู่ข้ามคืนหลายคืน อันนี้ก็ แต่ใจก็คิดถึงร่วมกัน
ทาง
ที่นี่ทั้งเพศก็มีไผ
ท่านพระคุณเจ้าก็กำลัง
ก็ยังเนี่ยของสลาได้มาอาศัยเนาะ
สนทนาปราศัยกับทางคณะ
อันนี้ก็
ศรัทธาพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่
วันนี้อาตมาก็ผู้วันนี้ก็ รู้สึกดีใจก็ติดต่อทางโทรศัพท์ตั้งแต่เจ้า ตลอดถึงว่ามาหลงทางอยู่นะ ตอนนั้นเข้ามา มันก็ ที่ว่าเคยมามันก็จะหลงมองเนาะอย่างตั้งเพศไปพุ่นข้างก็หลง นะถ้าตั้งพุ่นมาเพศก็หลงแต่ถ้าเอามันมากันเนาะก็มันก็หูตาแล้วตรงนี้ก็หลงแล้ว อ่าอันนี้ ก็จะได้จะได้ขอขอบคุณขอบคุณมากมาก ถ้าผมกับเดี๋ยวพึ่งคือของานอ่ะนะ ของานนี้ถึงถึงจะมาหมุนน่ะ มีหมดอ่ะ ได้ยินอันนี้เป็นว่าอย่างเล่นอย่างนั้นสไลเดอร์อย่างนั้นเป็นว่ารับคนดังในวัดมาหนาอยู่หกสิบอยู่ห้าสิบเลยบอกเก็บตังค์อยู่ เรียนฟรีนะ นะ เอวังตุริราชในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสดี สุปัจจยมังคลคาถาอันประเสริฐรู้รำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย บัดนี้หมายมี ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านแม่บ้าน พร้อมกับด้วยสมณศรัทธาภายในหมายมีท่านเจ้าอาวาสและ ลูกศิษย์ลูกหาทุกตนทุกองค์และคณะศรัทธา ทุกหมู่ทุกคนก็ได้พากันตกแต่งแปลงน้อมพร้อมมายัง
ตอนนี้ทางคณะศรัทธาที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ก็กำลัง
มาตุอุปราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ พร้อมด้วยได้มา
ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ถวายกิรานะปัจจัยทั้งหลายได้มาที่นี้ดังนั้นก็ดี ตนตวนสมณศรัทธาและคณะศรัทธาทั้งหลาย อิ
ตอนนี้เป็นคณะศรัทธาวัดฝายกวาง มานำเครื่องไทยทานเข้ามาถวาย ตอนนี้เป็นการแสดงของทางคณะกลุ่มแม่บ้านบ้านปางถ้ำ
ครับเนอะนะครับ ต้องมือให้เกียรติกันนะครับครับขอขอบพระคุณนะครับ
สังฆานุภาเวนะ สดาสุขีภวันตุเต
ท่านทั้งหลายนะครับ
ตอนนี้ก็คงจะเป็นขบวนแห่เครื่องไทยทานของคณะพี่น้องบ้าน ทุ่งรวงทอง หรือว่าบ้านร่องซ่านเก่า ได้นำเครื่องไทยทานเข้ามาถวายร่วมกับทางคณะศรัทธาวัดเกษตรสมบูรณ์ สำหรับในตอนนี้ทาง คณะอพปลสตบ ก็กำลังอำนวยความสะดวกให้กับทางพี่น้องที่เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญในวันนี้ได้รับความสะดวกสบายเกี่ยวกับการสัญจร สำหรับการอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างทาง ชุดอพปลหรือสตบอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
ทางแบ่งปันทั้งเทศบาล กวางนะครับเนาะได้นำคณะสถามาจากนักจากหลายนะครับตอนนี้ก็มีคณะสถาพี่น้อง ทุ่งรวงทองนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคณะสถาแม่ยกยอดได้เสียงได้นำคณะสถามาว่าคนเฒ่าคนแก่
สำหรับในตอนนี้ทางคณะศรัทธาพี่น้องต่างบ้านก็กำลังเริ่มทยอยเข้ามาสู่ในบริเวณงานในตอนนี้ทาง คุณแม่ ก็คงจะ อยู่ในช่วงของการจัดเตรียมอาหาร ไว้คอยต้อนรับกับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางเข้ามาร่วมในพิธีงานทำบุญในวันนี้ได้ร่วมรับประทานอาหารกันอย่างทั่วถึง ทาง คุณแม่หลำ รุ่งเรือง ก็กำลังบริการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญ